หนังสือ Ford นะคะ FORD แบบไฟตัดหมอกก็เป็น LED เหมือนกันค่ะเวลลายบิดขีดแดงสวยๆ
มา
ขอบ 20 แบบข้างนะคะที่ลูกค้า
ด้านนี้ค่ะ
request นะคะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนด้านข้าง ทั้งคันขึ้นด้านข้างนะคะ
ก็เพียงแค่เลย
แล้วก็จับตัวนี้ก็สามารถขึ้นได้ง่ายๆเลยท้ายของรุ่น
ฝา
Wildtrak ยังคงเป็น Easy Lift Gate นะคะ ผ่อนแรงหน้าจอนะคะจะได้หน้าจอดิจิตอลนะขนาด 8 นิ้วเลยสวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดป้ายแดง
สวัสดีค่ะนะคะหน้าจอ
by สิรินะคะ วันนี้สิจะพามาชมนะคะ Next Gen 2022 นะเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ เครื่อง 2,000 นะคะ 170 แรงม้านะคะดีเซลนะคะ รุ่น Wildtrak คันนี้นะราคา 1,059,000 บาทนะคะเป็นสีส้มสีพิเศษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะ ที่ว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ นี่เลยค่ะ จะแต่งตั้งแต่กระจังหน้านะคะ ใส่กระจังหน้าตัวหนังสือ Ford FORD ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะเป็นตัวกันรอยนั่นเองค่ะ แล้วก็แม็กคันนี้ใส่เป็นแม็กขนาดขอบ 20 เลยนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยใช้เป็นยางcosmis นะคะ ติดสติกเกอร์รอบคันสวยๆนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดนะคะว่า ชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ มาดูที่ตัวด้านหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะตะแกรงรังผึ้งนะคะระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงสื่อฟอร์ดนะคะ FORD แบบนี้ลูกค้าเน้นแต่งเป็นสีดำตัดนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟสิวนะคะ 3 จุดนั่นเองค่ะด้านหน้านะคะจะทำเป็นสี
ไฟกันชน
two-tone นะคะ สีเทากาไฟนะสลับกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ รุ่น Wildtrak นะเขาจะมีห่วงลากจูงมาให้นะคะสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวานั่นเองค่ะ เดี๋ยวซี่จะพามาชมนะคะ ด้านข้างของตัวรถกันนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มีคิ้วล้อแบบนี้มาให้แล้วนะ ขนาด 3 นิ้วแบบดำด้านนะคะ นี่เลยได้มาแล้ว แล้วก็คันนี้นะคะ ใส่เป็นแม็กขอบ 20 บิดขีดแดงสวยๆ
มาเวลลายนะคะ
ขอบ 20 แบบนี้ค่ะ จับคู่กับตัวยางนะคะ เป็นยางcosmis นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางเนี่ยอยู่ที่ 265/50 ค่ะ R20 ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือ on-road ก็ตามนะคะ แล้วก็ตัวปีกนกโฉม 2022 นะ ก็มีขนาดใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็สามารถยก ความสูงของตัวรถขึ้นไปได้นะคะ 1-2 นิ้วเลยค่ะ ตัวแก้มข้างนะคะ ก็เป็นแก้มข้างดำด้านนะคะสลับตัดกับสีกาไฟนั่นเองค่ะ มีตัวคำว่าเทอร์โบมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแก้มข้างใหม่นะคะ กระจกมองข้างมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกให้ด้วยค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ เบ้ารองมือใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งแล้ว ส่วนราวหลังคาเนี่ยลูกค้าไปติด rack เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ยึดเจาะมากับโรงงานแล้ว
แล้วก็บันได
ข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็เหยียบได้อยู่เท้าเลยนะคะร่องริดน้ำเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูสติกเกอร์ด้านข้างนะคะที่ลูกค้า request นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนด้านข้างทั้งคันเลยนะคะ เพิ่มเติมเป็นตัวหนังสือคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ Wildtrak สีแดงแบบนี้ค่ะ เรามีลายสติกเกอร์นะคะ ให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยค่ะ ถึง 30 ลาย 30 แบบเลยนะคะ ส่วน roll bar นะคะ ส่วน sport bar นะคะก็ได้มากับโรงงานแล้วนะคะ เป็น sport bar สีกาไฟนะคะสลับกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ texture หน้าตาเขาก็มีช่อง ตรงนี้ไว้ให้นะคะ ข้อดีเลยนะคะที่มีช่องไว้ให้ที่มีตัวจับตัวนี้ไว้ให้นะ เพราะว่าตัว Wildtrak เนี่ยเขามีที่เหยียบด้านข้างให้ด้วยนะคะ ปกติแล้วพี่จะขึ้น หยิบของเนี่ยด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเหยียบที่ตัวล้อใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ไม่ต้องเหยียบแล้ว ก็เพียงแค่ขึ้นด้านข้างนะคะแล้วก็จับตัวนี้ก็สามารถขึ้นได้ง่าย ๆเลยนะคะนี่ มาดูที่ตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายของ Wildtrak เป็น LED แล้วค่ะ คันนี้ที่ใส่ความหล่อเพิ่มเติมของเขาไปเป็นครอบไฟท้ายใส่มาให้แล้วนะคะ ก็เพิ่มลวดลายนะคะสีสันให้กับตัวไฟท้ายนะคะของรถรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝาครอบท้ายกระบะนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ slope ทรงสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีตัวปั๊มคำว่า Ranger มาให้แล้ว กล้องมองหลังอยู่ตรงด้านนี้นะคะ กล้องมองหลังตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดย้ายมาอยู่ด้านนี้แล้วนะคะ มีตัวกันรอยให้ด้วยและที่สำคัญเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย และสามารถล็อกฝาท้ายให้ด้วยค่ะ ฝาท้ายของรุ่น Wildtrak ยังคงเป็น Easy Lift Gate นะคะ ผ่อนแรง นี่เลยค่ะ ผ่อนแรงได้ถึง 66%เลยนะคะ เบามากผู้หญิงใช้งานง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ ตัว liner ได้ liner แบบนี้มากับโรงงานแล้วนะคะ ข้อดีของ liner ตัว Next Gen ก็คือเป็นพื้นเรียบนะคะ นั่งง่ายมาก แล้วก็วางของหรือใส่ตัวพาเลตเนี่ยได้เต็มแผ่นเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ มีไฟช่องต่อไฟด้านหลังก็มีทั้งตัว power outlet นะคะ ด้านนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบแบบไฟบ้านนะคะ 230 โวลต์หรือ 400 วัตต์นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เรียกว่ารุ่น Wildtrak นะมาครบเลยนะคะ นี่ มีกันรอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ด้านหลังก็มีมาให้แล้วบันได two step นะคะ ไฟ 2 ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นแบบ LED ด้วยค่ะ เดี๋ยวซี่จะพาไปชมภายในของ รถ Wildtrak กันนะคะ ไปดูเลยค่ะ กุญแจนะคะเป็น smart keyless นะคะ สามารถล็อกรถหรือล็อกรถได้นะคะ ที่ตัวนี้ถ้าสมมติว่ารถ ยังไม่ล็อกสามารถกดล็อกได้นะที่ตัวนี้นะคะรถก็ล็อกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะเปิดนะคะง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่มีกุญแจติดตัวนะคะ มือล้วงมือก็สามารถเปิดได้เลยค่ะ พอเปิดเข้ามาข้างในนะคะ สิ่งแรกเลยนะที่เจอนะ มีกระทั่งคอนโซลนะคะ แล้วก็แผงประตูเนี่ยก็หุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะ มือเปิดย้ายมาอยู่ด้านนี้แล้วค่ะ แล้วก็ตัวปรับกระจกนะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ เบาะหนังนะคะเดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็มี ปรับไฟฟ้านะคะ ที่คนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งโดยสารด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเบาะหนังก็เป็นปักโลโก้นะคะคำว่า Wildtrak ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นะคะมีmultifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ได้ปุ่ม push start ด้วยค่ะ ส่วนไฟหน้ามีไฟหน้าออโต้แล้วก็ลดแสง เพิ่มแสงนะคะ หน้าเรือนไมล์นะคะ พร้อมกับปรับแสงของตัวไฟหน้านะคะ ปรับสูงต่ำได้ค่ะ แล้วก็คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ หน้าจอนะคะจะได้หน้าจอดิจิตอลนะขนาด 8 นิ้วเลยนะคะ หน้าจอดิจิตอล 100%เลยนะคะ แล้วก็ตัวฝั่งด้านซ้ายก็เป็น multifunction นะคะ หน้าจอเป็น touch screen ค่ะ 12 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass ได้ด้วยค่ะ สามารถรู้พิกัดรถนะคะตำแหน่งรถนะคะ แล้วก็ข้อมูลของตัวรถนะคะ สามารถดูได้ที่หน้าจอมือถือเลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้ด้วยนะคะแอร์แยกซ้ายขวาอิสระ wireless charger มาให้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีช่อง ได้ นะคะ
ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัว Type C Type A นะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดค่ะ แล้วก็มีโหมด manual นะคะ สามารถปรับเชิงเกียร์ได้นะคะ ได้ที่หัวเกียร์เลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีเบรกมือออโต้โฮมาให้แล้วนะคะ แล้วก็โหมดปรับการขับขี่ต่างๆค่ะ ใน U-Box นะคะ ก็พอเปิดมานะคะ ก็จะมีช่อง power outlet มาให้นะคะ อีก 1 จุดนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จแบตของกุญแจนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีแอร์มาให้แล้วนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ช่องเสียบนะคะ Type C แล้วก็ Type A ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟบ้านมาให้ด้วยค่ะ เรียกว่าคันนี้นะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถนะคะ Wildtrak Next Gen นะคะปี 2022 คันนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นออกรถกับสิได้นะคะได้ที่เพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ 083-516 นะคะ9832 นะคะหรือ 0654532424 ค่ะสิริมีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะโปรโมชั่นหลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้รถพร้อมส่งมอบแล้วค่ะถ้าสนใจทัก inbox มาเลยนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์เป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวคันนี้นะคะสิขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ